ขยับรถเลยนะครับห้าแปดหนึ่งหกร้อยเอ็ด
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามวันนี้บ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาสำรวจราคางัวงามๆที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกชมภูบุตรพี่น้องสิพาเลาะชมงัวงามนะครับพ่อพี่น้องอ่ามื้อนี้คือคักพี่น้องตลาดนัดชมภูบุตรคือคักแห้ง เบิ่งสายงัวพี่น้องสายงัวคือคักแน่นพี่น้องแน่นสนาม เบิ่งคนมาซื้อคนมาขายหลายพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบ้านสมหวังวัวงามสิพา สำรวจไปไล่ตัวไปเนาะพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสว่างงัวงามเฮานำแน่นะพี่น้องผู้ใดสนใจนะครับผมอุปกรณ์การเลี้ยงงัวก็คลิกเข้าไปลิงก์ใต้คลิปบ้านสว่างงัวงามเฮาทุกคลิปนะพี่น้องก็สิมีสินค้าทางการเกษตรทางการเลี้ยงงัวบ่ว่าเชือกเข้าอ่าเมา ลาเกลือแร่ต่างๆพี่น้องก็สิมีจำหน่ายนะครับผมเป็นสินค้าจากร้านค้าจากลาซาด้าเพิ่นละพี่น้องบ้านสว่างงัวงามก็สิได้รับส่วนต่างเล็กๆน้อยๆจากเพิ่นเนาะพี่น้องพอเป็นกำลังใจในการออกพาพี่พาน้องออกชมงัวงามนะครับที่ตลาดนัดต่างๆพอได้เป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมาเปิดคลิปกับแม่ลูกงามๆพี่น้องขออนุญาตเพิ่นขออนุญาตครับผม แม่ลูกลูกผู้เนาะ
ลูกผู้ครับ
แม่ลูกลูกผู้แต่ว่าลูกเพิ่นงามพี่น้องลูกงามงามให้ลูกงามแต่ว่าเป็นลูกตัวผู้พี่น้อง สีสันดีตะนอกตั้งท่อรอพี่น้องลูกชายผู้ใดเหรอ
ใช่บอกหกแปด
เค เอฟ หกแปดเบิ่งแข้งขาเพิ่นพี่น้องแข้งใหญ่ขาใหญ่หน้าตาหน้าหนาหย่นจนพี่น้องบักผู้น้อย เสียดายมันเป็นตัวบ่แม่นตัวแม่เนาะคันแม่นตัวแม่สุดยอด เค เอฟ หกแปดเด้พี่น้อง นี่แม่เพิ่นพี่น้องการจ่ายลูกของแม่เพิ่น แม่เพิ่นท้องอ่างลางลูกแรกอยู่ นี่เขาเอิ้นว่างัวจ่ายลูกดีเบิ่งท้องพี่น้องท้องอ่าง ท้ายเพิ่นสูงได้อยู่ร้อยเกือบห้าสิบเนาะ
แม่น
ร้อยห้าสิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่งแม่เพิ่นพูดอ่ะ เปิดเท่าไหร่โคมนี่
พุ่มตัวนี้เปิดหาหมื่นไหม
ห้าหมื่น
ครับต่อได้ต่อได้
ต่อรองได้ห้าหมื่นพี่น้องลูกผู้แต่ว่าแม่เพิ่นบ่ธรรมดาพี่น้องแม่พันธุ์ใดจ่ายลูกดีลูกแรกอยู่ยังสดๆอยู่เบิ่งหน้าตาแม่เพิ่นนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้อง เอาไปต่อยอดได้เลยลูกชายเพิ่นพี่น้องห้าสิบเพิ่นเปิดไว้เพิ่นมาจาก
ร้อยเอ็ดนี่แหละครับ
ร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะเอาฝากเบอร์โทรนี่ครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งเก้าสาม
หนึ่งหกเก้าสอง
หนึ่งหกเก้าสองพี่น้องเพิ่นได้มาแม่ลูกลูกผู้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งแต่ว่าแม่งามแม่ให้ลูกดีเอาไปต่อยอดพี่น้องห้าสิบเพิ่นเปิดไว้ว่ามีตำหนิยังประกันตำหนิเบิดเพิ่นว่าเอาขอบคุณหลายๆมาเด้อครับผม ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องงามลูกชายเพิ่นใจลูกงามพี่น้องนี่แม่เพิ่น อ่ะ ต่อพี่น้อง
เอาฉะนั้นแล้วฝากบอกพี่น้อง อ่าพ่อค้าที่ไปหาวัวหาควายครับ อ่าถามนี่ล่ะอ่าวันศุกร์วันเสาร์เขามาได้ครับ
เพิ่นกำลังต่อรอง
ครับอีกอย่างครับฝากบอกพี่น้องกันไว้บอกกันต่อกันไปน้ำครับ อ่าเขาวันศุกร์แล้วออกได้วันเสาร์ครับเด้อ
บ่บ่ได้ว่าให้ลูกพี่
เพิ่นกำลังต่อรองบ่
โอ้ถามมันจะ
โอ้บ่ อันสวัสดีครับขออนุญาต แม่สาวเนาะ แม่สาวเพิ่นเปิดไว้เท่าใด
เปิด สองหมื่นเจ็ดพัน
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย แมนบ่สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเขาธรรมชาติอยู่บ่ครับนี่
ไอ้
เพิ่นแต่งอยู่บ่ โอ้ แต่ว่าเบิ่งเป็นธรรมชาติอยู่
ธรรมชาติ
เขาธรรมชาติเขาบ่ได้แต่งเนาะ ตาหนอกตั้งตรงขาหน้าแต่ว่าสีกาบไรพี่น้องสีออกสนิมสีกาบไรนิดนึงนะครับผม เปิด สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หน้าตางามๆลูกพ่อดังอยู่พี่น้องเพราะว่าเบิ่งหน้าตาเพิ่นเบิ่งตนโตสีสัน เนื้อหนังเพิ่นพี่น้องท้ายเพิ่นสูงร้อยสี่สิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่งเบิ่งความสูงท้ายเพิ่นพี่น้องงามอยู่นะผมพี่น้องพี่ หน้าตาดียกดีพี่น้องนี่เขาเอิ้นว่างัวยกดี ยกแท้แหล่ได้พี่น้องอ่ะยกงาม ยกดี สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
อยากรู้ว่ามันท้องมันท้องเอามาตรวจเบิ่งก็ได้ครับ เอาของมาตรวจเบิ่ง
เขามาสิเมีย
เอาเขามาตรวจ
โอ้เพิ่นกำลังต่อรอง สองเจ็ดห้าเนาะสองหมื่นเจ็ดพันเอาเอาฝากเบอร์โทรเนี่ยถ้ามีผู้สนใจทางบ้าน
ศูนย์แปด
ศูนย์แปดแปด
ห้าหนึ่งศูนย์
ห้าหนึ่งศูนย์
สองเจ็ดหกศูนย์
สองเจ็ดหกศูนย์พ่ออย่างกับพ่อเพิ่มหรือพ่ออย่างกับ
ขมูลครับ
พ่อคำมูลร้อยเอ็ดเท่าบ่ ร้อยเอ็ดเท่าพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยต้นโตดีดีแม่สาวหน่อยน้ำไตดีงามเบิดจุงหม่องพี่น้องแต่ว่าสีนี่ออกกาบไรว่ามันสีแดง เนาะสีเม็ดข้าวเปลือกพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อ อย่างต่อพี่น้อง
เดียวแปดพัน
สายสีเท่าพี่น้องสายเท่านี่พี่น้องเพิ่นได้มา สวัสดีสวัสดีครับขออนุญาตได้มาจากโตมื้อนี้ นี่บ่แม่นเบิดบ่นี่ มีทั้งซาโลเล่มีทั้งลูกผสมบามันสายเท่า สีแดงก็ยังมีคู่อาเพิ่นพี่น้องเพิ่นได้มาสี่โตเพิ่นว่าเพิ่นมาจากไสฮึ เมืองสวงร้อยเอ็ดเท่าเนาะพี่น้องเอ้าแม่แม่จูงอยู่นี่เท่าไหร่ลูก โอ้ใส่ลูกเพิ่นนั่นบ่เอ้าแม่เท่าลูกแดงพี่น้อง แม่เท่าลูกแดงแม่ลูก นี่แม่เพิ่นพี่น้องหนังหนาเด้พี่น้องสายเท่าหนังหนาน้ำไตงามต้นโตท้ายสูงร้อยสามสิบห้าได้หางเพิ่นเครื่องดำนั่นลูกไส้เพิ่นพี่น้อง ลูกไส้ผู้ใดฮือ พ่อหลอดอยู่ดอกเพราะว่ามันต้นโตดีพี่น้องพ่อหลอดอยู่ เออเนาะแต่ว่าพ่อหลอดอยู่นี่เปิดเท่าไหร่คมนี่ เปิดเท่าไหร่คมนี่ สามหมื่นโอ้ยสามหมื่นสองตัวพี่น้องสายเท่าลูกไส้สามหมื่นเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ้าวมาเบิ่งซาโลเล่ นี่บ่ โอ้แมนอยู่อัน ซาโลเล่ตัวนั้นเปิดเท่าไหร่ เปิดเท่าไหร่นี่ หมื่นห้า แม่สาวบ่ แม่สาวซาโลเล่หมื่นห้าพี่น้องนี่เพิ่นมาน้ำกัน หมื่นห้าพันเลยพี่น้องซาโลเล่ตัวนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้ยพี่น้องเอาไปเป็นแม่พันธุ์ใดเลยซาโลเล่พี่น้องซาโลเล่หน่อย หนึ่งหมื่นห้าพันเลยพี่น้องราคานี่นะพี่น้อง อ่ะ อันนี้แม่ลูกสามหมื่นลูกแดงแม่เท่า ตัวผู้บ่ตัวนั้น ไอ้ตัวแม่คือกันไปเบิ่งอีกตัวแม่ แม่สาวน้อยเปิดเท่าไหร่บัดนี้
สามพันห้าครับหมื่นสามพันห้า
หมื่นสามพันห้าร้อยว้ายต้นโตเนื้อหนังดีได้พี่น้องแต่ว่าสีออกกาบไรเนาะสีกาบไรพี่น้อง หมื่นสามพันห้าร้อยได้พี่น้องแม่สาวน้อยตัวนี้ ไปตามไปเลี้ยงเพราะว่าหนังดีเนาะเนื้อหนังดีเนาะ เนื้อหนังดีพี่น้องแต่ว่าสีบ่บ่แดงอ่าเครื่องพาพี่น้องหมื่นสามพันห้าร้อย ปานขอได้ตัวนี้ <laughs> เนาะโอ้ยเพิ่นมาจาก
เมื่อสวงกับ
เมืองสวงร้อยเอ็ดเฮาเอาฝากเบอร์โทรนี่ครับบัดนี้
อีเลยหาพัน
<laughs>
ไอ้บาทแล้วบาท
อ่ะเพิ่นกำลังต่อรองอยู่ หมื่นห้า หมื่นสามห้าร้อย สามพันอ๋อสามหมื่นแม่ลูกเอาฝากเบอร์โทรกันครับ
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สามสามสาม
สามสามสาม
เจ็ดห้าสี่
เจ็ดห้าสี่
ศูนย์สาม
ศูนย์สามพี่น้องเพิ่นได้มาสามชุดแม่ลูกสามพัน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยหนึ่งหมื่นห้าพันเป็นตาสื่อเบิดถูกโตพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เพิ่นมาจากเมืองสวงร้อยเอ็ดเฮาเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม งานต่อพี่น้อง งานต่อพี่น้องเรื่องบรรยากาศการซื้อการขายโอ้ชุดนี้ก็งามพี่น้อง ชุดนี้ก็งามงามลูกชายเพิ่นลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องอ่ะ ชุดนี้เพิ่นสิอนุญาตบ่เนาะแต่ว่าเบิ่งลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องสนโตดีดีสีสันดีแม่บักใหญ่พี่น้อง มาขออนุญาตเพิ่น
แปดห้าสองร้อยเอ็ด
เพิ่นสิอนุญาตบ่ ขออนุญาตครับผม แม่ลูกเด้เนาะ
แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่ ลูกงามงามผมทายแล้วมึงหันผมรักทายแม่ลูกมันงามเบิ่งแม่บาทนี่
แม่ลูกหาสิบหา
ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้แน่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 ว่ามันขึ้นแล้ว <laughs> แต่ว่าลูกงามเนาะ ลูกงามอีหลีนี่แม่เพิ่นพี่น้องแม่เพิ่นหนังหนาซาใหญ่ สงสัยกำลังเป็นสัตว์บักผู้น้อยขึ้นมึงหันนี่ นี่นั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องตนโตดีดีลูกสาวเพิ่นลูกพ่อดังอยู่ดอกเนาะลูกสาวเพิ่นมันเนื้อหนังดี แต่ว่าแม่ ตนโตยาวอาลาดพี่น้องสีโบดเต็มพิกัดเลยเบิ่งหูเพิ่นตาเพิ่นพี่น้องแข้งขาโบดเต็มพิกัด หางเกือบถึงตุ่มหน่อยพี่น้องตุ่มคองหน่อยห้าห้าสิบห้าหรือห้าสิบก็
หาหมื่นหา
ห้าหมื่นห้าคุยกันได้เพิ่นว่าต่อรองได้เพิ่นว่าแต่ว่าลูกงามเด้พี่น้องลูกสาวเพิ่นงามงาม เอ๊ะลูกสาวเพิ่นงามอีหลีพี่น้องนี่สีออกกาบไหลงามงามตนโตเนื้อหนังดีลูกสาวเพิ่นพี่น้องห้าสิบห้าต่อรองได้เพิ่นว่า เพิ่นมาจากไสหึ
นั่นนั่นเจ้าของเว้น
โอ้เนี่ยบ่อ่ะมาเบิ่ง โอ้ เพิ่นมาจากไส จตุเนาะเอาฝากเบอร์โทรนะครับถ้ามีผู้สนใจทางบ้าน
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกศูนย์
ศูนย์หกศูนย์
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดเพิ่นมาจาก ไสฮะ
เจตูครับ
จตุรพัฒน์พิมานร้อยเอ็ดพี่น้อง
มันเบอร์โทรถือกูป่ะ
ห้าสิบห้าเอ้าทบทวนอีกก็ได้
หก ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้แม่สาวอ้อแม่โทษแม่ลูกลูกสาวลูกงามงามพี่น้อง
ลูกสองตัวครับผมก็ได้ลูกสองตัว
ว่าแต่ได้ลูกสอง ลูกสามกำลังเพราะว่าตัวนั้นโค้มเพิ่นแล้ว
เออเสื่องแล้วเสื่องแล้วแต่ว่าว่านพัน
เฮ้ยผสมแล้วแต่ว่าบ่ทัน ตรวจ
อืมว่าน
เอาไปรูดเอาเพิ่นว่าโอ้โอเคเลย ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม ฝากบ้านสว่างงัวงามนำเนี่ยเด้ออ่ะยังต่อพี่น้อง แฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามนะพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดงัวตัวใดงัวคมใดก็ โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยเพิ่นตามที่บ้านสมหวังงัวงามขอเบอร์โทรเพิ่นไว้นะครับพี่น้องก็ต่อรองกันก่อนซื้อก่อนขายรายละเอียดอาจจะบ่ครบก็สอบถามเพิ่มเติมจากนายฮ้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็ผู้ใดอยากให้บ้านสมหวังงัวงามทายตรงใดสายใดก็ คอมเมนต์มาพี่น้องนะครับผมฝนตกทางใด นะครับผมฝนบ่ตกทางใดมันแรงทางใดก็คอมเมนต์กันมาบอกกล่าวกันมาเฮาสิได้ฮู้กันพี่น้องแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามอยู่ทางใดแน่ก็คอมเมนต์กันมาเนาะพี่น้องเนาะเฮาสิได้ฮู้ว่าทางใด ฝนตกแน่บ่ตกแน่นะครับพี่น้องทางใดแรงนะเพิ่นกำลังสนใจของพ่อทรายอยู่ พ่อทรายกุดชุมเพิ่นกำลังสนใจ อ่ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นได้มาแต่ละตัวเทื่อละเทื่อนี่บ่น้อยเด้พี่น้องของพ่อทรายเดี๋ยวให้เพิ่นต่อรองกันก่อนพี่น้องทายทำก่อนนี่แม่หนึ่งแดงจึงครึ่งของเพิ่นแต่ว่าต้นโตบ่ทันเต็มพี่น้องงัวเพิ่นสีดีต้นโตดีแต่ราคาบ่แพงในตะเก่าของเพิ่นพี่น้องอ่ะ พ่อทราย อ่านั่นแม่หนึ่งพี่น้องสีกาบไหล อ่ะ โอ้เพิ่นกำลังต่อรอง สวัสดีครับขออนุญาตได้มาจากตัวมื้อนี้
ได้มาหลายตัวอยู่
หลายตัวเอาสองตัวสองตัวนี่แม่นเนาะ
ครับสี่หมื่นห้าครับ
เอาคู่นี่ สองคู่นี่บ่
แม่นสี่หมื่น
คู่นี่สี่หมื่นห้าพี่น้องแม่สาวแต่ว่ามันบ่ทันเต็มปานใดพี่น้อง ต้นโตดีสีดี ลูกมีเรามีก่อทั้งสองสี่หมื่นห้าเพิ่นเปิดใส่กันไว้โคมนี่งัวงามคู่แต่ว่าต้นโตบ่ทันเต็มนี่พี่น้องเบิ่งตาต้นโตบ่ทันเต็ม ท้ายสูงร้อยสามสิบห้าทั้งสองตัวน้ำใต้ดีสีสันดีพี่น้อง เบิ่ง ขาดแตาน้ำเลี้ยงเนาะนอกนั้นดีเบิดพี่น้องขาดแตาน้ำเลี้ยงเท่านั้นแหละนอกนั้นดีเบิดนี่เขาธรรมชาติแต่ว่าตัวนั้นบ่ทันได้แต่งเขา สี่สิบห้าสองตัวโคมนี่อ้าวฝากเบอร์โทรนี่ลูก
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
หกหนึ่งห้าหนึ่ง
หกหนึ่งห้าหนึ่ง
นี่คู่หนึ่งครับ
อ๋อนั่นคู่หนึ่งโอ้มาเบิ่งอีกคู่หนึ่ง
สองหมื่นเก้าครับ
คู่นี่สองหมื่นเก้าพี่น้องนี่ สีกาบไหลสีกาบไหลพี่น้องแม่เนื้อหนังดี
ตัวนี้กระโบดตัวนั้น
โอ้เนาะนี่สีไทยสีสนิม สองหมื่นเก้าสองตัวดิพี่น้องแม่สาวทั้งสองนี่พี่น้องแม่สาวหน่อยทั้งสอง โอ้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งน้ำไตเพิ่นต้นโตดีดีเหลี่ยมจัดพี่น้องตัวนี้เหลี่ยมจัด ลูกพ่อดัง แต่ว่าอาจจะติดแม่หลายแต่ว่าโบดล่ะพี่น้องสายเท่าโบดเลยพี่น้องสองเก้าสองตัว อุ้ยพี่น้อง เอ้าทบทวนเบอร์โทรอีกนะ ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ด
หกหนึ่งห้าหนึ่ง
หกหนึ่งห้าหนึ่งห้อยอย่างเฮ้
อยู่อาสามารถครับเฮียนพออยู่
พ่อโยอาจสามารถร้อยเอ็ดพี่น้องเพิ่นได้มาสองโคมสองคูง่วงงามคูทั้งสองสี่สิบห้า ยี่สิบเก้าโอ้เพิ่นได้มาพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆเด้อมันมานฝากบ้านสมหวังง่วงงามน้ำเนี่ย อ่ะพี่น้องย่างต่อพี่น้องไปเบิ่ง มึงหันพ่อไส้เพิ่นมาต่อนึกว่าเพิ่นมานึกว่าของเพิ่น พ่อไส้เพิ่นมาต่อรองเพิ่นย่างไปละเดี๋ยวสินำหาเพิ่น <laughs> อ่ะแฟนครับแฟนเพจพ่อไส้กะหลายอยู่เด้อพี่น้องอ่ะ สวัสดีครับขออนุญาต แม่สาวเด้เนาะ แม่สาวตนโตดีพี่น้องโตยาวอาดลาดสูงร้อยสามสิบห้าบวกความสูงเพิ่นพี่น้องตนโตดีหน้ามีใบโพธิ์เด้พี่น้องนี่ หลายคนมักเด้พี่น้องหลายคนมักหลายคนกะตีแต่ว่าลางคนหลายคนมักเพราะว่าเขาเอิ้นว่าหน้ารูปใบโพธิ์ค้ำคูณเพิ่นว่าตาเก่า ตนโตดีน้ำไตกระชับดีดีพี่น้องเปิดเท่าใดแม่นี่ สองหมื่นสี่เพิ่นว่าพี่น้อง อุ้ยสองหมื่นสี่แม่สาวตนโตดีเด้พี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายได้ สองหมื่นสี่พันเพิ่นมาจากไส ว่าปีปทุมสารคามเนาะ ว่าปีปทุมสารคามอีหลาหันหน้ามาอีกกันนะให้เบิ่ง นี่พี่น้องนาใบโพ หลายคนถามหาพี่น้องงัวนาใบโพ สองหมื่นสี่พันราคากระถือ มันเป็นตัวหน่อยได้ตัวใหญ่เด้พี่น้องสูงร้อยสามสิบห้าบวกเลยความสูงเพิ่นเอาฝากเบอร์โทรนะครับทางมีผู้สนใจ ศูนย์เก้าสอง แปดแปดสอง ศูนย์เก้าเก้าหกเนาะโอเคเพิ่นมาจากว่าปีปทุมสารคามสองสี่แม่สาวงาม ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากเพิ่นเอาขอบคุณหลายๆมานครับผม หายางต่อพี่น้องเอาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย
เสียจักบาท
อ่ะมันแดดพี่น้องมื้อนี้แดดออก ทางร้อยเอ็ดแดดออกซะเด้ เมื่อเช้านี่ขี่รถมานำทางฝนตกตลอดทางพี่น้องพอมาถึงสนามกับเป็นจังบุญพี่น้องนะครับผม ฝนหยุดตก โอ้ยมาเบิ่งแม่สาวหน่อยจาก อ่าสมัคร สวัสดีครับขออนุญาต แม่สาวหน่อย ตนโตดีดีพี่น้องงาม ยังนี่หน่อยอยู่พี่น้องสายบานๆเฮาเปิดเท่าใดซ้ำนี่ครับ
เปิดไว้แปดพันห้า
ฮะ
สิบแปดห้าร้อย
สิบแปดห้าร้อยพี่น้องหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยตนโตดีสีดีจัดจ้านดีพี่น้องแม่สาวนี่หน่อยอยู่ เชื่องเชื่องพี่น้อง ท่ายดีตนโตดีพี่น้องเบิง แข้งขาเบิงรายละเอียดพี่น้อง หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเด้พี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้เอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้เลยพี่น้องมันงามสีจัดจ้านดีตนโตดีเนื้อหนังดีพี่น้อง มีอีกบ่มีนี่แม่นอยู่บ่ ทางพี่บ่ ได้มาจากตัว
จ้ะอันหุ่นงัวอยู่หุ่น
โอ้ว่า
หาเหรียญ
โอ้มาอย่างหาเหรียญว่ากันมารอหาเหรียญ อันแม่ใหญ่นี่แม่นอยู่บ่ บ่แม่นโอ้เอาตัวนี้ก่อนเนาะหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามบ่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สามสามอีกตัวหนึ่ง
สาม
สี่เก้าสี่ศูนย์
สี่เก้าสี่ศูนย์
แปดหกค่ะ
แปดหกพี่น้องเพิ่นมาจาก
บ้านน้องสาม
อาสามารถร้อยเอ็ดพี่น้องเพิ่นได้มาแม่สาวหน่อยๆแต่ว่างามพี่น้องเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆมันครับผม มาเบิ่งอีกทางพี่น้อง คือคักพี่น้องตลาดชมภูบุตรสายงัวคือคัก เบิ่งบรรยากาศนะครับผม มาขออนุญาตเพิ่นทางพี่ ขออนุญาตครับแม่สาวบ่ เปิดเท่าไหร่ลูก สามสิบเจ็ด สามหมื่นเจ็ดพันพี่น้องแม่สาว ตนโตดีดีพี่น้องหน้าตาเขา บ่ทันได้แต่งพี่น้อง ท้ายสูงร้อยสี่สิบได้ความสูงเพิ่นพี่น้องร้อยสี่สิบหางยาวพี่น้องน้ำไตงามเล็บดีพี่น้อง ต้นโตยาวแม่สาวตัวนี้พี่น้องเบิ่งเอา ต้นโตดี เปิดสามสิบเจ็ดเนาะลูกเนาะเปิดสามสิบเจ็ด ต่อรองได้เพิ่นว่าพี่น้องเอาไปเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้โอ้หน้างามพี่น้องหน้าสวยหน้าหวาน งามนะครับผมเอาฝากเบอร์โทรในลูก ศูนย์เก้าสอง ห้าเก้าสี่ แปดเก้าเจ็ดเก้าเพิ่นมาจาก อาสามารถร้อยเอ็ดพี่น้องงามสามสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้ผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองครับเพิ่นได้สอบถามเลยเพิ่มเติมเอาขอบคุณหลายๆลูกมันๆครับผม หายางต่อ มาเบิ่งงัวบานๆพี่น้องงัวบานๆ ใส่ของห้อยเอก ได้อยู่บ่มื้อนี้ได้มาอยู่บ่ โอ้ยบ่ได้มารอนอนบ่ของผู้ใดนอแม่สาวหน่อยๆเนาะ นี่บ่โอ้มาขออนุญาตนี่ครับแม่สาวหน่อย เปิดเท่าไหร่นี่
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้แม่สาวหน่อยน้อยสิบเจ็ดเพิ่นว่า งามงามพี่น้องหนึ่งหมื่นเจ็ดพันงามอยู่พี่น้อง สีสันดีเนื้อหนังดีดีมาแต่งตัวให้สวยเถอะเนาะสวยสวยพี่น้องเบิ่งติล่ะ งามอีหลีแม่สาวหน่อยตัวนี้นี่ งามแม่บ้านๆพันธุ์บ้านๆเฮาสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามอีหลี แต่งตัวให้เท่ขนาด <laughs> เพิ่นมาจาก อันกุชุ่มบ่ กุชุ่มใส่ล่ะพ่อชายเป็นไปใส่ เพิ่นหาเลาะบ่ เออเพิ่นหาเลาะอยู่เห็นมึงหันนี่สิบเจ็ดได้มาตัวเดียวนี่ซะบ่ ตาเก่าคือได้มาหลายอยู่ <laughs> เอ้าสิบเจ็ดเพิ่นได้มาแขนแขนนี่พี่น้องผู้ใดสนใจโทรมาต่อรองอุ้มเมื่อก็ได้เพิ่นว่าตัวนี้เอ้าฝากเบอร์โทรนี่ครับ ศูนย์แปดหก อย่างต่อ สองหกห้า แปดศูนย์แปด หนึ่งพี่น้อง ซื้อว่าจากไหนห้อย
เอาพ่อซ้าย
เอาเอาพอไส้เลยบ่โอ้ยว่ามันเสียวเพิ่นเอาพอไส้เลยพอไส้กุดชุ่มพี่น้องยโสธร
ก็บ่เข้ากองเทื่อเดียวค่อยเข้ากับเข้า
<laughs> สิบเจ็ดเพิ่นได้มาพอไส้ไปหาเลาะงัวอยู่เพิ่นว่าอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อ ฝนตกดีบ่ทางกุดชุ่มเฮา
ก็ตกอยู่เมื่อวาน
บ่ตรงว่านนี่ว่าซั่น มานำทางก็ตกตลอดแต่ว่ามาฮอดสนามบ่ตกเลย <laughs> อ้าวมันหมานเด้อครับอ่ะย่างต่อพี่น้องมาทางพี่ อืมมาเบิ่งพี่เพิ่น บุ้ยเพิ่นได้มาหลายหลายมื้อนี้มาเบิ่งพี่น้อง เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังเบิ่งกัน เพิ่นกำลังมักนำบ่ลูก อืม เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ว่าให้โอกาสเพิ่นนี่ เพิ่นกำลังต่อรองกัน ขออนุญาตครับ แม่ลูกอยู่บ่หรือแม่เดียว
แม่เดียวครับ
แม่เดียวท้องบ่
ได้ครับ
ท้องบ่
ว่าท้องเหรอครับ
ท้องล่ะท้องแล้วเด้พี่น้องแม่แยกลูกมาแต่ว่าท้องแล้วเนาะใส่พอได้ไหว
ใส่สปริงเล่ครับ
สติงเล่ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งเนาะสติงเล่ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งพี่น้องสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับสูงร้อยสี่สิบบวกต้นโตยาวอาลาดพี่น้องสีสันดี มันอยู่ห่มพี่น้องมันอยู่ห่ม อ่ะว่าถือแดดปานใดมันอยู่ห่มเครื่องดำพี่น้องหางยาวเกือบลากดินพี่น้องเบิ่งหางหางเกือบลากดินต้นโตบ่ทันเต็มปานใดเพราะว่าเพิ่นเพิ่งผสม เพิ่นผสมกับสติงเล่ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งมีใบมีหลอดครบเด้พี่น้องน้ำไตดีอ่าเบิ่งทางนี้ชัดพี่น้อง เบิ่งต้นโตดี สติงเล่ในท้องเพิ่นประกันแล้วบ่ครับ
มันมันผมก็ได้เดือนกว่าไหมครับ
อ๋อผ่านสองรอบเนาะเกือบ อ่าปักอ่าเพิ่นตรวจบ่ทันได้เอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่าเปิดเท่าใดบาดนี้
เปิดสิบแปดนะครับหมื่นหมื่นแปด
ฮะ เอ้า พี่น้อง ปาดโธ่เสื้ออยู่บ่พี่น้องสิบแปดเพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่นี่ ปาดโธ่ราคางัว หนึ่งหมื่นแปดพัน ปาด แต่ว่าเพิ่นบ่ทันประกันทองนี่พี่น้องสติงเล่ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งอยู่ในท้องเพิ่นพี่น้องเอาไปรุ่นเอาเพิ่นว่าสิบแปด
ครับ
โอ้ยพี่น้อง อย่าต่อเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจฟ้าวโทรมาเอาน้ำเพิ่นราคานี่ แต่ราคาเนื้อมันกับพอแห้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่านี่ราคาแม่พันธุ์ เอาไปรุ่นเอาในท้องเพิ่นเพิ่นมาจากไสฮึ
จากคุณแค่เปื่อยน้อยครับ
ฮะ
มาจากเปื่อยน้อย
เสหน่อย
ครับเปื่อยน้อยแค่ใหญ่เหมือนครับ
โอ้เพิ่นมาจากแค่ใหญ่พี่น้อง ราคา ผมฟังแล้วผมก็เข้าอ่อนสิบแปดเพิ่นว่าพี่น้องอุ้ยราคาจังไดมาเป็นตาสื่อแท้เอาฝากเบอร์โทรหน่อยครับบัดนี้
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่ห้าหกสี่
สี่ห้าหกสี่เล่นเกมได้ผู้น้องผู้ใดโทรมาเป็นผู้นั้นใดเพิ่นว่าโทรมาก่อนใดก่อนสิบแปดพี่น้องราคางัวตัวนี้ อุ้ยพี่น้องเอ้าขอบคุณหลายๆมันหมานเด้อเปล่ารับโทรศัพท์เนี่ยล่ะจักหน่อยโทรมาแน่นอน <laughs> มันถูก โอ้ยสุดยอดสุดยอดราคางัวจึงไหนมาคือโพดที่พี่น้องสิบแปด เอาฝากบ้านสมหวังงัวงามนำเด้อ เทิงงามนะครับผมแล้วก็ราคาก็ถูก เบิ่งเอาพี่น้องงัวสิบแปด หนึ่งหมื่นแปดพันพี่น้องงาม เอาห้อยดาราได้จังได้มา
อุ้ยกินนมเนี่ย
ป้าโธ่
ซื้อสองได้สาม
ซื้อสองได้สามทองเองเลงห้อยดาราได้มา
ฮะ
ลูกผู้ใดมาโพดแท้
โอ้ยลูกบอกที่เอ็ดของแปด
ป้าโธ่พี่น้อง อันคือมากินนมอยู่ล่ะโอ้สติงเล่ในท้อง
เออในท้องลูกตัวที่สาม
โอ้ลูกตีที่สามนี่เบิ้งเบิ้งเคเอฟเพิ่นพี่น้อง อีหล่าไปกินนม
ที่สิบสามแม่ลูกเนี่ยบอก
ไปกินนมลูกเพิ่นจังได ลูกเพิ่นอยู่ในท้องยังไปกินนมเพิ่นอยู่ <laughs> ลูกสาวเพิ่นนี่พี่น้อง แล้วก็ท้องน้ำสติงเล่ เอส เอส สองศูนย์หนึ่งในท้องเพิ่นแม่พันธุ์ดีท้องอ่างลางแม่นบ้านตะวันใจลูกสุดยอดพี่น้องสี่สิบสาม
สี่หมื่นสาม
สี่สิบสาม สองซื้อสองได้สามในท้องเพิ่น
มีโรนัส้ม
บุ้ยมีรถรับส่งพร้อมห้อยดาราเพิ่นรับประกัน โอ้ยสุดยอดสี่สิบสามนั่นบ่ ตรวจท้องแล้วเท่าใดเท่านั้น
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าป้าโต ตรวจท้องแล้วเศร้าแล้วเรียบร้อยห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ สูงร้อยห้าสิบใดความสูงเพิ่นพี่น้องแม่สาวท้องแรก หน้าตาเพิ่นต้นโตน้ำไต ตะนอกตั้งตรงขาหน้าอันนี้แม่พันธุ์ สุดยอดเลยพี่น้องเครื่องพา นี่คือตรวจท้องแล้วเพิ่นว่า ประกันท้องแล้วห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามหน้าตาเพิ่นสีสันดีใหญ่หนาลามลึก
เรียบร้อย
ใส่พอได้ไว้นี่
เออนี่ไทยพลอยเพิ่น
โอ้นี่เด้
ไทยพลอยเพิ่นเบิ้ง
โอ
น้ำมันบ่ได้เสียดอกละระยะสองร้อยโลบ่ได้เสียน้ำมัน
้ฮิสหนึ่งสามเก้าฮิสหนึ่งสามเก้า
รับ รับส่งสามร้อยกิโล
พอนอก รับส่งสองร้อยกิโลเพิ่นว่าโอ้สามร้อยกิโลห้อยดารา
สามร้อยกิโล รับส่งฟรี
ทั่วอีสานนี่ทั่วห้อยดารา ป้าโทพอบักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะประกันทองแล้วเพิ่นเศร้าแล้วพี่น้อง
เท่าเดียวเท่าเดียว
กำหนดคลอดเพิ่นกับประมาณยี่สิบห้ามกราปีใหม่แล้วพี่น้องปีใหม่แล้วกำหนดคลอดเพิ่น
ไทยทั้งใหญ่ก็ตัวแม่บักไงนี่
พ่อบักใหญ่พูดอ่ะ ฮิส ฮิสหนึ่งสามเก้าพี่น้องอ้าวห้อยดาราเอาไว้
รุ่นไม้รุ่นไม้นี่งัวรุ่นไม้เขาอ่ะ
นี่ งัวใหม่เลยพูดอ่ะพ่อบักใหญ่
เออมาจากมามาจากออสเตรเลีย
ออสเตรเลียเพิ่นว่าพูดอ่ะบุ
เออมาจากออสเตรเลียตั้วนี้
ยงัวรุ่นใหม่
เออออสเตรเลีย
เอาไปเบิ่งผลงานมันแม่ก็งาม
ห้าหมื่นห้า
ห้าสิบห้าเพิ่นเปิดไว้
รับส่งสามร้อยกิโล
รับส่งสามร้อยกิโลห้อยดาราป้าโถมาคือใจไงเนี่ย
ตรวจท้องเศร้าเรียบร้อยแล้วยังมั่นคง
มันคงดีประกันเรียบร้อย
ขาทกขาทื่นบ่มีหีออกบ่มีรับประกันหมด
บ่มีหยังประกันเบิดทุกอย่างห้าสิบห้า
เออต่อรองได้
พอเบิ่งพออีกเทื่อหนึ่งมาจากออสเตรเลีย
รุ่น เออรุ่นใหม่ออสเตรเลีย
พอรุ่นใหม่ ถ้าชมผลงานแต่ว่าสุดยอดเลยนี่สี่สิบสามนี่
เออนี่นี่ เออ ที่สามนี่
สุดยอดซื้อสองได้สามแต่ว่าลูกเห็นผลงานแล้วนี่ลูกสาวเพิ่นเอ้าฝากเบอร์โทรหอยดารา
ได้สามตัว เออศูนย์หก
ศูนย์หก
สามศูนย์สาม
สามศูนย์สาม
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สามสองสี่
สามสองสี่
ตอนนี้บ่มีงัว มีรถรับส่ง
<laughs> เออเอาไปไปไปยืนน้ำงัวงามกันนะหอยดารา อันลงนาโป๊กให้แน่หอยดารามื้อนี้เพราะนั้นเห็นดาราหอยดาราจักเถื่อเพิ่นว่าอ้าวนี่หอยดารา
นี่ให้ล่าแท้เด้อ
ดาราแท้เพิ่นว่า
เออบอก
อันนี้แม่เพิ่นพอฮิสพอใหม่
รุ่นไม้นี่
เอาไปชมผลงานรุ่นใหม่เพิ่นว่าจากออสเตรเลียเพิ่นว่า
รุ่นไม้ตัวนี้ หาหมื่นหา
ห้าสิบห้าแม่นี่พี่น้อง
รับประกันทุกอย่าง
รับประกันทุกอย่างเพิ่นว่า โอเคเลย
แต่บ่กินอาหารบอกที่ละ
โอเค
กินแต่เฟี้ยงกับหญ้า
โอเคครับกินแตะเฟืองกับหญ้าเพิ่นว่าต้นโตยังดีเลยเนาะ
เออโทรมาเลยโทรด่วนเลย
อ้าว โอเคโทษด่วนโทษเดี๋ยวนี้เดียวได้เดี๋ยวนี้ต่อรองได้หลายส่งฟรีสามร้อยกิโล
ส่งฟรีสามร้อยกิโล
โอ้ยสุดยอดเลยหอยดารามื้อนี้อ้าวขอบคุณหลายๆหอยดารา
ค่ารถไม่ได้เสีย
โอเคครับขอบคุณหลายๆมานะครับผม
เออมาเลยโทรมาเลย
ฝากบ้านสมหวังวัวงามน้ำเนี่ย เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคือคักเด้พี่น้องพูดอ่ะบ้านสมหวังวัวงามพาพี่พาน้องมาชมวัวงามปิดคลิปกับหอยดาราเหมือนก็ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงามที่ให้การต้อนรับที่ให้ความเมตตาบ้านสมหวังวัวงามมาโดยตลอดก็ อ่ามื้อนี้คงสิพอๆกันแค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องผู้ใดสนใจตัวใดโคมใด งัวตัวใดอยากเอาไปเลี้ยงก็โทรมาต่อรองกับนายฮ้อยที่เพิ่นฝากเบอร์โทรไว้พี่น้องก่อนซื้อก่อนขายอย่าลืมนะครับผมสอบถามรายละเอียดดีๆนะครับผมว่างัวแต่ละตัวบ้านสมหวังงัวงามทายถ้ำอาจจะบ่ละเอียด ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมสอบถามการประกันเพิ่มเติมได้นะพี่น้องเนาะอ่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่กันก่อนครับสวัสดีครับ